ทุกคนครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงเวล1ไอสัตว์ คือรหัสผมเนี่ยมันโดนแบนนะครับไม่ใช่ ไม่ได้โดนแบนนะครับ แต่พี่แค่แบบว่าแบบคือเบื่อแล้วครับ แบบเล่นแต่รหัสแบบเทพๆอะครับ มันแบบ คือผมเบื่อตรงๆเลยคือมันแบบ ตรงๆคือกูเบื่อแหละกูจะอะไรมากมายนะครับ แล้วก็นะครับ รหัสนี้เป็นรหัสที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นคลิปจากช่องPATTHIKORNนะครับ ก็คือคลิปนี้นั่นเองนี่ครับคลิปเนี่ยอะไรวะแนะนำร้านรับฟาร์มราคาถูก Tnzshop ฟาร์มไวมากบอกเลย คือจริงๆแล้วเขาบอกฟาร์มไวมากใช่ไหมผมก็เลยอยากลองนะครับว่ามันจะฟาร์มไวสักแค่ไหนนะครับสำหรับร้านนี้แล้วเข้าไปดูในเฟซดิ คือผมไม่เชื่อหรอกเลยมันไม่โกงอ่ะเพจเนี้ยผมว่ามันยังไงมันก็โกงทุกคนนี่ครับเพจ Tnzshop นะครับผมเอาง่าย พี่เนี่ยจะใช้รหัส ตัวโหดของพี่เลย <laughs> ก็คือรหัสไก่นะไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวผมจะประเดิมในการทักไปลองเติมนะครับว่าไอเพจนี้เนี่ยมันจะโกงจริงหรือเปล่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับผมจะเติมสัก ไม่ใช่สิจะจ้างสัก100เวลแล้วกันอะ ก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ ก็เธอมันมั่วเอากับเขาไปทั่วเอาไงล่ะ โอ้โหกูโคตรโหดเลยเบ๊ขนาดสมัครใหม่ยังโหดเลย <laughs> โอเคอุ้ยไอ้เต้าดิว <laughs> ไอ้เต้าดิวน่ารักจัดนะดูดิไอ้เต้าดิวน่ารักจริงนะ พี่ถ้าพี่คิงเห็นโพสต์นี้นะครับไอเห็นคลิปนี้นะครับพี่คิง <laughs> น้องสาวพี่คิงโคตรสวยเลยแม่ง ฟาร์มเวลเท่าไหร่หรืองบเท่าไหร่บอกว่างบ100ครับ ตอนนี้เวล2ใช่ไหมตอนนี้เวล2ไหนดูดิไม่โกงจริงหรือเปล่าไม่โกงจริงหรือเปล่าPATTHIKORNบอกไม่โกงนี่ไม่โกงจริงหรือเปล่าวะ ฮะโอ้โหไอ้เหี้ยมันจ้างตั้งแต่141จนยัน500เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> รวยเจ็ด อ๋อได้2เลเวลโอ้โห เขาบอกได้2เลเวลครับสบายเย่ เอาแล้วไปต่อกูเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้โทษที อันนี้คือรหัสใหม่จริงๆนะไม่ได้ตอแหลนะครับดู setting นะครับนี่ดูนี่ครับรหัสใหม่จริงๆนะครับ <laughs> กูไม่ได้ตอแหลเลยรหัสใหม่นะเนี่ยซันคุณ36อย่า add มานะครับ <laughs> เพราะกูไม่เล่นโอเคตอนนี้พี่โอนไปแล้วครับและพี่เอา100 บาทนะครับเนี่ยโอนไปแล้วนี่คือสลีปนะครับ โอเคเราก็ต้องให้ UID แล้วก็รหัสไปตามกฎระเบียบนะครับและอย่าลืมปิดพินด้วยไอ้2โอเคทีนี้ผมได้ให้ทางร้าน เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูว่าตอนนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่ม 11นะครับรู้ว่า200เวลเนี่ยเราจะได้ กี่ชั่วโมงนะครับภายในกี่ชั่วโมงเราจะได้ภายใน200เวลกูพูดงงปะวะกูยังงงคำพูดตัวเองเลย ไป
A few moments later.
โอเคครับก็หลังจากที่เรารอประมาณ3 ชั่วโมงนะครับเอา เฮ้ยนี่ตรงนี้มีที่เอ้ยมีที่อัพแบบมีที่เปลี่ยนสีมังกรแล้วเนี่ยเพิ่งรู้อ่ะ เฮ้ยเพิ่งรู้นี่นึกว่ามีแต่โลกเก่าโลกใหม่ก็มีเหรอวะเอ้ยนึกว่ามีแต่โลกใหม่สิโลกเก่ามันก็มี what the fuck โอเคช่างมันแล้วกัน ก็เข้าเรื่องนะครับซึ่งผมก็ได้ไปจ้างร้าน TNT อ่ะ TNT เฮียอะไร Tnzshop นะครับฟาร์มประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันเสร็จตอนประมาณเนี่ยครับมันเสร็จตอนประมาณ 1:53 ครับแล้วก็ประมาณเสร็จ 2:00 นะครับผมจ้างประมาณ1 ทุ่มนะครับมันเสร็จตอน 2:00 นะครับถือว่าเร็วมากเลยนะเสร็จตอน 2:00 นะครับแล้วก็เวลประมาณ200ครับที่ผมได้มาถ้าจ้าง100นะทุกคนจะได้เวลประมาณ200นิดๆก็ไม่นิดหรอก200เป๊ะเลยนะครับ ร้านนี้นะครับสรุปแล้วก็คือไม่โกงนะครับซึ่งผมทีแรกผมก็เห็นแบบเห็นPATTHIKORNนะครับรีวิวไม่รู้ว่ามันจะอันนี้หรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่โกงนะครับดูก็ได้จริงเอ้ย เย็ดเย็ด <laughs> ทำไมรูปมันไม่เหมือนน้ำตกเลยวะ ช่างมันแล้วกัน แต่ก็สรุปนะครับร้าน Tnzshop ไม่เกรียนนะครับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ร้านจะอยู่ด้านล่างนะ ครับผมจะทิ้งไว้ให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบาย